สวดนะครับเป็นการเพิ่มพูนบุญบารมีวันนะครับหก พระประจำวันก็ได้แก่พระปางถวายเนตรนาคปกนะครับ แล้วก็วันที่หกวันพฤหัสบดี และวันที่แปดนะครับได้แก่วันศุกร์ ซึ่งพระปางสมาธิเพชรนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครบห้ารอบเป็นต้นขึ้นไปนะครับถ้าหนึ่งรอบมีขั้นตอนหรืออุปกรณ์ในเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมอายุยืนยาวนะครับแล้วก็เป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยสาห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การปกครองจังหวัดสุรินทร์โดยท่านธวัชสุรบาลปลัดจังหวัดสุรินทร์ที่ได้ สนับสนุนปัจจัยเพื่อเป็นค่าถวายพระทหารเพลแด่ชาหารและผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระพุทธบาท พันตำรวจเอกอาคมพิพัฒน์เด่นพงศ์ที่ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่และโรงพยาบาลพระพุทธบาทนะครับที่ได้จัดเตรียมเครื่องเวชภัณฑ์ยารถพยาบาลพร้อมเครื่องอุปกรณ์ ในการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ แล้วก็ขอกราบขอบคุณท่านพระครูภาวนาภิราชเจ้าอาวาสวัดเขาวงเจ้าคณะอำเภอพระพุทธบาท มา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาจะศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิสังฆทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
ณจังหวัดสระบุรี พระคุณเจ้าทุกรูป กราบเรียนท่านถาวร พรหมีชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ดิฉันนางสุภกรเลิศประภัยวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรี ในนามคณะกรรมการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และเพื่อให้ประชาชนที่อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้เกิดความสงบร่มเย็นและมีสันติสุข เพื่อให้ชนในชาติได้ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีประธานในพิธี ได้กรุณาเปิดกรวย
ในนามของพระสงฆ์นิกรชาวไทยพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรี โอกาสแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ใต้ฝ่าละอองพระบาทได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ยังความร่มเย็นเป็นสุขแก่ปวงชนชาวไทย เนื่องในโอกาสอันเป็นมหาในสุภวาระดิถีอันเป็นปีมหามงคลนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานพระราชวโรกาสน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดี ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระบารมีแห่งองค์พระสยามเทวาธิราชพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์และอานิสงส์แห่งพระราชกุศลทรงบำเพ็ญอยู่เป็นนิจได้โปรดดลบันดาล ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาททรงพระเกษมสำราญปราศจากโรคาพาธและอุปัตวันตรายทั้งปวงขอพระเกียรติคุณแผ่ไพศาลไปทั่วทุกทุกสานินุทิศสถิตเป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบจิรัตติกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ยันโต เลสักยานังนันทิวัตโน เอ เลอปราชิตปัลลังเก สีเทปตวิโภคะเล อภิเส เก สัพพพุทธสุนั คันตุมังโต ตัสเยทังพระมจาริสุป พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โก สานุภาเวนัสสัพพทุกขาอุปัตถวา อันตรายาจ นา สันตุสัพพโส ติภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปได้โปรดว่าตาม นะโมเม สัพพเทวานัง วินาศสันติ สัพพพยัง วินาศสันติ สัพพโรคัง วินาศสันติ สิภาราตเต จะอันตริเคจะคาเมตรุวนาคาเน เคหะวะทุมมิเค เต วาชลาทลวิสเม อาโล อายัมภะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมมา สัม พุทธัส สะทยายังสัพพโทสังวินาศสันติ สิริเทพเทเวสุรังปัทวะสังวิสุทธเทเวสโพ อิพยาสัง พระภูมิ พระธรณี กรุงฮารี ตังเปยะปริวาราอติสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาอีสานัสมิงยักขาจะมหาราชาติสา โโอม นะโมพุทธรัตนังสรณังสาภาเคจตารโรเทวามหาเทวา จันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรามโกจะเสยยะทีทังทิโตจะสุรโคจะเทวเสโทจะเทวปุญญาตาสังฆคารวตา เอ หิ
สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณัง คัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสรณังคัจฉา มิ นะมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตเก ตัสสะกะตะสหาสานินามามิสิลการานุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัฏฐเวอเนกา อันตรายาปิวินาเอ อาจจัตตาริสสหัสสะ อันเตสังฆามัสสวะ คาตาเสวเต นิทัตโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธ
พระเกศท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองพระพุทธบาทนายธนัทนันทปัญญามีกำลังวันหกพระประจำวันนะครับปางถวายเนตร
ถ้าจุดแล้วน้อม จุดจุดเทียนก่อนนะครับ จุดเทียนเสร็จแล้วก็จุดธูป
วันจันทร์นะครับ
จุดธูปเสร็จแล้วก็น้อมไหว้แล้วก็ลุกกลับเข้าหน้าที่นะครับ
วันจันทร์มีกำลังวันสิบห้าพระประจำวันวันพฤหัสบดีมีกำลังวันสิบเก้าพระประจำวันปางสมาธิ วันพุธกลางคืนหรือราหูมีกำลังวันสิบสองพระประจำวันปางป่าเลไลทิพเพชร ในวันนี้ เพื่อน้อมถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านที่อยู่ในมณฑลพิธี
ระวิเทวะข้าแต่พระ อาทิตย์เทพบุตร ผู้มีรัศมีผ่องผุดรัตโตภาสทรงพระยาสิหราชเป็นทิพยานข้าพเจ้าขอนมัสการนอบน้อมแด่พระองค์อันวิจิตรพร้อมด้วยสัพพอามิตรยาหาร ซึ่งท่าน อันจักให้พ้นเป็นสุขสมบัติในทิพยวิสัย ขอเทพไทย
พุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโม ตาทวังอาติสัมภวังวิราชเต ตายติเกภวัสมิงเต ขีนพีชาอวิโร จิชันตานิปันติเท รายตายังปฏิโพธิ
ครับและลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้เกียรติในความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะครับ
ตุมหัง ขิปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ชันตุสัพพะโร โค วิภวัตวันตรายโย สุขี ทิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตราย